สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเฟิร์น Content creator Trick อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาสอนว่าจะทำยังไงให้ทุกๆคนนะคะ ดูดีมีออร่าในการออกหน้ากล้องนะคะ trick ที่ 4 แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ trick ที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆได้เอาไปลองทำกันดูบ้างหรือยังคะถ้าทำกันดูแล้วดีขึ้นนะคะ ก็คอมเมนต์บอกเฟิร์นหน่อยนะคะเฟิร์นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนจะได้ดูดีขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เฟิร์นจะมาแนะนำการแต่งตัวแต่งหน้าทำผมนะคะ เวลาออกหน้ากล้อง เนี่ยเราก็จะต้องทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ ซึ่งการแต่งหน้าการทำผม การแต่งตัวก็จะทำให้ตัวเรานะคะ ดูดีดูหล่อดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราแต่งให้มันเหมาะกับบุคลิกของเราเหมาะกับตัวของตัวเรานะคะ อย่างเช่นนะคะ การแต่งหน้านะคะ การแต่งหน้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะแต่งหน้าได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหัดฝึกแต่งหน้าใน YouTube ได้เลยนะคะ ก็มีคนมาสอนแต่งหน้าให้ดูดีดูสวยเหมาะกับบุคลิกของแต่ละคนแบบมันก็มีหลากหลายลุคนะคะ ส่วนเฟิร์นนะคะก็หัดแต่งหน้าจาก YouTube เหมือนกันค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเฟิร์นเนี่ยแต่งหน้าไม่เป็นเลยนะคะ เขียนคิ้วอะไรอย่างนี้คือไม่เป็นเลย ทาแค่ครีมกับครีมกันแดดแค่นั้นนะคะ แล้วก็ออกจากห้องเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องดูดีขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเราโตขึ้นและพอเราโตขึ้นแล้วเรามาอยู่หน้ากล้องด้วยทำให้เราจะต้องมาฝึกในการแต่งหน้าให้ดูดีดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือคิ้วนะคะ เราจะต้องแต่งคิ้วให้เป็นนะคะ แล้วก็เลือกลิปสติกเลือกสีที่เหมาะกับบุคลิกของเรานะคะ แล้วก็เลือก blush on ที่เหมาะกับบุคลิกของเราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือที่มันยากที่สุดก็คือเขียนคิ้วเขียนคิ้วเพื่อนต้องเขียนให้เป็น มีการ contour หน้า มีการทาอายแชโดว์อายไลเนอร์แต่ว่าอายไลเนอร์เนี่ยเฟิร์นจะไม่ค่อยทาเท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้เวลานะคะ แล้วก็ถ้าผิดนิดนึงเนี่ย <laughs> มันก็จะเสียไปเลยนะคะ เฟิร์นจะเน้นในการทาอายแชโดว์มากกว่านะคะ ซึ่งอายแชโดว์ก็จะทำให้ตาของเราเนี่ยดูมีสีสันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาออกกล้องเนี่ยเราก็ต้องใช้ตาในการสื่อสารกับผู้คนนะคะทำให้เราจะต้องแต่งตาให้เป็นก็คือ 1 เลยเขียนคิ้วให้เป็น 2 แต่งตาให้เป็นนะคะ ทาอายแชโดว์ทาอายไลเนอร์ให้เป็นนะคะ แล้วก็การ contour หน้านะคะ ให้หน้าดูเรียวลงเล็กลง หรือว่าการ blush on ให้แก้มดูมีเลือดฝาดนะคะ ทาลิปสติกเพื่อที่จะให้ปากดูมีสีสันนะคะ แล้วก็ดูมีออร่ามากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาก็คือการแต่งตัวนะคะ การแต่งตัวแล้วก็แต่งให้เหมาะกับสไตล์ของ พื่อนๆนะคะ ซึ่งการแต่งตัวเนี่ยก็แต่งแค่พอให้เหมาะสมต่อการออกหน้ากล้อง ให้มันดูดีดูสวยขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แบบอาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อที่เหมาะกับบุคลิกของเรานะคะ ซึ่งมันก็มีหลากหลายสไตล์เนาะเราก็สามารถที่จะแต่งตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ การทำผมนะคะก็คือเฟิร์นเนี่ยจะเป็นคนที่อ้วนแบบว่าหน้าบานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเฟิร์นก็เลยทำผมที่มันยาว เพราะว่าถ้าทำผมสั้นเนี่ยมันก็จะดูหน้าบานนะคะ แล้วก็ไม่มีหน้าม้าเพราะว่าถ้ามีหน้าม้าแล้วก็จะดูหน้าบานอะไรประมาณนี้ก็คือเราก็ต้องเลือกทรงผมให้เหมาะกับรูปหน้าของตัวเรานะคะ คือแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีรูปร่างมีรูปทรงขนาดของหน้าไม่เหมือนกันนะคะทำให้แต่ละคนเนี่ยก็เหมาะกับทรงผมแตกต่างกัน สไตล์การแต่งหน้าก็แตกต่างกัน การแต่งตัวก็แตกต่างกันนะคะ คือเราจะต้องหารูปแบบสไตล์การแต่งตัวที่เหมาะกับเรามากที่สุดนะคะ ก็คือเพื่อนๆก็ต้องลองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองดูตัวเองว่าตัวเองเนี่ยปรับลุคปรับอะไรแล้วให้มันดูดีขึ้นยังไงนะคะ ก็ลองไปศึกษากันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เฟิร์นก็หวังว่าทุกๆคนจะได้ประโยชน์สาระดีๆ จากช่องของเฟิร์นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ